พระราหูจริงๆกับดวงมนุษย์อย่างเราอันนี้เกิดราศี
ครับ
ราศีพฤษภครับ
มดดำราศีสิงห์แจ็คราศี
พฤษภเหมือนกันครับ
พฤกอุ้ยตายพฤษภอย่างปีนี้คำว่าราหูย้ายคืออะไร
ครับ ราหูเนี่ยท่านไม่เคยอยู่นิ่ง ท่านจะต้องย้ายไปสู่ราศีต่างๆตลอด ทุกราศีจะได้เจอพลังงานของพระราหูอยู่แล้ว ตอนนี้พระราหูบนฟ้าอยู่ที่ราศีพฤษภครับ
ไว้
อุ้ยดี
อ่ะเข้าไปใกล้ๆค่ะ
ดีไหมครับ
ดีดีหรือไม่ดีครับ
ถือว่าดีไหมครับ
การที่เรามาที่นี่ในเวลานี้
สำหรับ
ครับ
คุณมาเบิกขุมทรัพย์จากพระราหูตรงดวงตรงเวลา
อ่ะพาไปเลยราศีที่ควรจะมาไหว้ราหูจนถึงเดือนเมษายนนี้มีราศีอะไรบ้างฮะ
ราศีที่คุณมาไหว้พระราหูได้แก่ราศีกันแต่ว่าอันดับหนึ่งเลยก็คือชาวราศีพฤษภมีเวลายาวประมาณสองปีเลยนะ
ครับ พฤษภ
โอ้โห
แล้วคุณแจ็คมาอยู่ที่นี่ คุณพลอยมาอยู่ที่นี่
ครับ
แล้วมาเบิกพรขุมทรัพย์จากพระราหู สองปีจากนี้จากสิบบาทอาจจะเป็นสามสิบหรือสามร้อยได้
อุ้ย
หลังจากนี้ราศีพฤษภเมื่อราหูอยู่แล้วอาชีพอะไรถึงจะดี
อาชีพที่ตรงที่สุดสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับ ก็คือคนที่ค้าขายของที่แพงขึ้นเรื่อยๆ ของมีค่านะครับ กระเป๋าแบรนด์เนมนะครับ
ทอง อ๋อ
เสื้อผ้ารถหรูนะครับ หรืออะไรก็ตามที่มันไม่ถูก มันไม่ไก่กา ยิ่งขายยิ่งรวยครับอีกอันหนึ่งคือราศีกัน
ครับ
คือยังไงฮะ
ครับ
ราศีกันเนี่ยได้รับปฏิทินของพระราหูตรงมาที่สุภเคราะห์โดยตรงเลย
ที่ผ่านมาชาวราศีกันเป็นยังไงฮะ
ที่ผ่านมาชาวราศีกันเนี่ยตกลงกับใครแล้วเขาเบี้ยวหมด
ว้าย
ตกลงกับใครแล้วเขาไม่ค่อยจะให้โอกาสความสำคัญกับเรา ลดความสำคัญเลิกสัญญาไปเฉยเลย
เพราะฉะนั้นสองราศีที่ควรจะมาไหว้พระราหูช่วงนี้อยู่มีเวลาอีกสองปีนะฮะ
ใช่ครับ
หมายถึงปีนี้ปีหกสี่
ใช่ครับ
ไปไปถึงปีหกหกอะ
ใช่ครับ
ราหูจะอยู่สองราศีนี้คือหนึ่งราศีพฤษภ
พฤษภ ครับ
สองคือราศี
ราศีกัน
กัน